สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมห้องเครื่อง ISUZU 2020 นะครับ เป็น ISUZU LDA ครับผม อันนี้ยังแบบเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไรครับ ดูห้องเครื่องภายในครับ แบตเตอรี่ครับ นี่ครับห้องเครื่อง4ประตู LDA ครับผม อันนี้เดิมๆครับยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ภายในครับ ภายใน LDA ครับ รถ 10,000 กิโลครับ สภาพ นี่ครับดูกันครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ ก็มันทำความสะอาดนะครับ อันนี้รถสภาพเดิมๆนะครับ ฝุ่นก็ มีครับ ต้องมันดูดฝุ่นนะครับ ฝุ่นเยอะวิ่งต่างจังหวัด นี่ครับห้องเครื่องภายในครับ รวมๆแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม 4 ประตูครับ 4 ประตู LDA แล้วครับ ตัวนี้ครับ แกนพวงมาลัยครับผม นี่ครับ ถ้าใครซื้อมาใหม่ ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนก็ลองดูนะครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วครับรอบนึงครับ ตอนแรกที่ยังไม่เปลี่ยนก็มันยัง เวลาหมุนพวงมาลัย หักหมดเลี้ยวหมดอย่างนี้ครับ มันจะดังกึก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  ถ้าของใครเป็นก็ไปเปลี่ยนถามศูนย์ได้ครับ เปลี่ยนฟรีครับผม อันนี้ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนมาได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ดังอยู่ แต่ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าดังก็ไปเปลี่ยนอีกครับ ช่วงนี้เปลี่ยนฟรีครับ ถ้าของใครเป็นก็ ลองสอบถามศูนย์ได้นะครับ นี่ครับไม่รู้จะ ได้นานไหมหรือว่าจะไม่ดังอีก ก็ต้องรอดูอีกต่อไปครับผม แกนพวงมาลัยครับ ก็ภาพรวมๆครับ ISUZU LDA เรา ยังไงก็ฝาก ติดตามครับ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้แล้วครับผม ขอบคุณมากนะครับ ใครชอบก็ กดไลค์กดติดตามนะครับ ไม่ชอบก็ค่อย ว่ากันครับ ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ